โต ตัวตัว โอยชยาสุชยมังคะเล
โอ้ ขยับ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 ขยั
อปาราจิตาปัง
บ
สีเสปตวิโปคะเล
โอ้ ขยับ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 ขยั
อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมตติสุนัง
บ อ้าวลั่นของตีกลองลั่นระฆังไป หมุนไปหมุนไปวงล้อหมุนไป
ตังสุมังคลังสุปภาตังสุติตังสุกันโนสุโมโตจะสุเยตังพรัม อิสุปตังกินังกายกรรมังวาจากัมมังปทังกินังปทังกินัง
อธิษฐานเด้อให้ชีวิตเราสูงขึ้นรุ่งเรืองร่ำรวย รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล
กัมมังปฏิทิเตปทังกินาปทังกินานิกัตวานร ตันเตปทังกิเนจิยันโตโพธิยามูเลสักยานังตโนเอวังตวังวิจโยโหยจยาสุจย
ลั่นของ
มังคะเล
ตีระฆังมีใครอยู่หอระฆัง
อป ราจิตาปาลังเก
สีเส
เสปตวิโปกะเร อภิเสเกสัพพพุทธานัง
อาคาปะ
ปันโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตัง
สุภา โส
ติตังสุกันโนสุโมโตจะสุเยตังพระมจาริสุปตังกินัง
ติ สุขันโน สโม โตจะสุเย มาจาริสุปาทากิน กายกรรมวาจากรรมังปาทากินังปาทากิ
วาจากัมมังปตังกินังปตังกินังมโน
มโนกรรมังพระเนติ
กัมมัง ทิเตป
ปะ
ตังกินาป
กินาปาทากินานิกาต
ตังกินานิกัตวานรพันต
นาพันตันเต
เต
ปะทากิเน
ป ตังกิเน
สาธุโอ้พระอาทิตย์สาดส่องแสงสว่างส่องกลดไปหรือเปล่าโอ้ถึงยอดแล้วถึงเส้นชัย โอ้ ย ฮิว โอ้ ฮิวโอ้ฮิวโอ้โห ฮิ วว้าว สุดยอดสุดยอด ขอให้ชีวิตทุกท่านรุ่งเรืองร่ำรวยวันที่หนึ่งถูกหวยทุกคนทุกคนทุกคนชีวิตอย่าได้ตกต่ำที่ผ่านมาให้มันผ่านไปต่อแต่นี้ไปขอให้รุ่งเรืองขอให้รุ่งโรจน์ขอให้โชติช่วงขอให้ชัชวาล อ้าวทยอยปล่อยได้เลยปล่อยได้เลยปล่อยเจ้าปล่อยเจ้าจำนวนแล้ว อ้าวปล่อยได้แล้วกลับไปนั่งที่เดิมจะได้ถวาย
เอาหันหน้าเอาเก้าอี้หันหน้ามาทางพระให้รับพร
หันหน้าหาพระเด้อบัดที่นี่เด้อวิมัดอีกไว้มอม เปียวเนี่ยวิกอเซมอมตั้งลูดื้ออ้าววิมัดจิบวยมอมจะแน่อ้าวขอเชิญเจ้าภาพทั้งสิบสามท่านที่มีรายชื่อได้มานั่งแถวหน้านะครับเตรียมถวายปัจจัย แด่พระสงฆ์ ซึ่งในวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระครูสิริพรหมสอนเจ้าคณะอำเภอท่าตูมพร้อมด้วยคณะสงฆ์ซึ่งเป็นองค์เจริญชัยมงคลคาถาประกอบไปด้วย ยังเหลืออีกอีกหนึ่งช่อใช่ไหมขึ้นไปพร้อมกันแล้วนะ
ไม่พร้อมกันหรอ
อืม
เหลือช่อหนึ่งครับช่อฟ้าหนึ่งช่อไปแล้วไม่ได้เข้าขึ้นพร้อมกัน ยังไม่เสร็จ <laughs> สองช่อ นะครับท่านใดที่ได้รับชมคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน โชติช่วงชัชวาลนะครับ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆมั่งมีสุขภาพร่างกาย
อ่าเมื่อกี้ช่อเอกต่อไปช่อรอง อ่าไม่งั้น โอเคเอาเอาแต้มให้มั่นคงเนอะ ปล่อยไฟไปหรือยังต้องเชื่อมก่อน ใจเย็นใจเย็นอยู่ข้างบนมีกี่คนช่วยกันจับนะครับ เดี๋ยวข้างบนจะเชื่อมก่อน
กลางซอกแล้วมั้งนะ กลางซอกเหาะที่สองตึง แค่ติ ฮะชอลอง
เอ๊ะตาลายหรือเปล่า ยังเหลืออีกหนึ่งช่อขณะนี้ช่างกำลังเชื่อม เอาเจ้าหน้าที่ประจำหอกลองคล้องระฆังประจำที่ไว้ประจำที่ไว้ยังมีอีกหนึ่งช่อนะครับ <laughs> ยังได้นิมนต์พระเดชพระคุณเจริญชัยมงคลคาถาอีกหนึ่งรอบนะครับกับวันนี้ได้รับ ความเมตตาจากพระเดชพระคุณนะครับ คณะสงฆ์ซึ่งเป็นองค์เจริญชัยมงคลคาถาประกอบไปด้วย พระครูปริยัติวิสุทธิคุณรองเจ้าคณะอำเภอท่าตูมพระครูสุวรรณโพธิคุณรองเจ้าคณะอำเภอท่าตูม พระครูสุคนศรีลากรเจ้าคณะตำบลบะเจ้าอธิการอัมพรพุทธสาโรเจ้าคณะตำบลกระโพ พระอธิการบุญชูกิติสาโรวัดภูดินพระครูสุวรรณรัตนานุกิจรองเจ้าอาวาสวัดสุวรรณประดิษฐ์ พระครูกันตจริยานุวัตรเจ้าอาวาสวัดหนองเหล็กพระอธิการเฟืองโชติโกเจ้าอาวาสวัดหนองตาลพระอธิการสมานอัคคคุตโตเจ้าอาวาสวัดสำโรงน้อยและพระครูบุรพาวรคุณเจ้าอาวาสวัดบ้านบุผางนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวให้ข้างบนเชื่อมเสร็จก่อน ขณะนี้เก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที ช่อที่สองขึ้นไป จะได้ ไม่กระทบกระเทือนกัน เชื่อมให้แน่น ไว้ก่อนเลยฉากหรือไม่ฉากเดี๋ยวค่อยปรับทีหลังนะเออยังโยกอยู่ยังโยกอยู่ เอา เอฟ ซี จุ๊บแจงไปแถวหน้า เออยืนต่อแถวกัน ถ่ายภาพไลฟ์สดๆมาจะได้สวยงาม
ยืดแถวเลยยืดแถวเลย โอเจมคนงามนำเลยครับ เจมคนงาม เอฟ ซีเจมงามเนาะมาทางไหนเนาะครับ สาวบนงามมันนี่นะโอ้สาวบนคนโก้ สาวบนคนโก้ด้วย
ที่อยู่บนหลังช้างประกอบไปด้วยคุณนิพนธ์ถ้ำน้อยนะครับที่มีฉัตร ฝั่งด้านข้างบายศรีประกอบไปด้วยคุณสมศรีฟังพัฒนาเปิดหน้าหน่อย คุณนางสาวพูนผลสุจินพรามผู้จัดการธกสสาขาน้ำตาลสาธุสาธุมาร่วมนะครับขนน้ำมาด้วย นิมนต์ ประนมมือ
โมเลสังกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโย จยันตุจยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเร
อภิเสเกสัพ
พระพุทธานังอาคาปะโตปะโม ตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตัง
สุโห
ทิตังสุขโนสุโมโตจัตุเยตังพระมจาริสุปตังกินัง
กายกรรมัง
วาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมัง
พเนเท
เตปทากินา
ปทากิน
นิกาตวานลปันตันเตปทากิเนจยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันติวั
ตโน
เอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเรอปราจิตาปัลลังเก
เสเส
ปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปันโตปโมตติสุนัข
ขัตตังสุ
ช่อนี้
ลังสุปปาตังโส
เจ้าภาพประกอบด้วย เอฟ ซี จุ๊บแจง พร้อมประกิจกลางพัฒนาคุณสมศรีกลางพัฒนาและ เอฟ ซี จุ๊บแจงครับ ช่อฟ้าช่อนี้เกือบจะถึงแล้ว
จากัมมังปทากินังปทา
ส่งจิตส่งใจใจนิ่ง
มังพเนธิปทากินาปทากินานิกัตตวานลพันตันเตปทากิเน
ๆสาธุ
คนจุด
อ้าวระวังพลุ
ลุกลุกลุกใกล้ใกล้ช้าเกินไประ
วังระวังช้างเนอะพลุ ช้างช้างมีพลุนะช้างมีพลุดังเอาโปรยทานเอาเก็บได้มาก่อนอย่าข้ามได้นะอย่าข้ามได้เอาได้ม้วนมาม้วนมาม้วนมา อ้าวคุณสมศรีกลางพัฒนาพร้อมกับ
เอาเร็ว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 
โปรยทานบนหลังช้างนะครับขอบพระคุณนะครับ
มาถึงนี้ไหม
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้คุณนิพนธ์ว่าไงควักแล้วมีแต่แบงค์ลอยมีแต่แบงค์ลอยคุณนิพนธ์ว่าไงควักแล้วมีแต่แบงค์ลอยเป็นปึกๆเลย
อย่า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 
คนที่ตาไว ตาไวหูไวเอาตาไวหูไวครับตรงไหนมีแบงค์ลอยแบงค์พัน
มาเลยมามาเนี่ย
นิมนต์พระนั่ง
จุดปลอบเบอร์นี่
ทางตะวันตก
เอ็ดปลอบเบอร์นี่
จะได้สวดทักษิณา นั่ง นั่งดูให้เรียบร้อย
กับนิมนต์ครับ
เอาวันพบว่า ทำไมเลย
ไหนวิ่งไม่ทันเขา
เอามาทางนี้
พระมาจะโลกาธิปติสังปติกอัญชลีนันทิวรังอายจาทาสันติทาสัทธาปราชกชาติกา
จ้าขอบคุณครับผม ครับ
เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชาม
แบงค์ยี่ปลิวแบงค์ยี่ปลิว
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ไม่ปลิวปลิว ไม่ทัน โอ้ยคนตัวสูง
เอาลุกระวัง
สัมมาสัม
ช้างระวัง
พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
บีบคอดีๆ
สัมพุท
มีตกใจนิดนึง
ธัสสะกุศลธรรมากุศล
ธัมมากุศลธัมมา
ธรรมา เสย
พยาก
ตาธรรมา
ธัมมาสุ
สาเว
นะครับขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้ครับ
นายสัมปโย
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
เว
มีแต่ความสุขความเจริญขอให้มั่งมั่งมีมี
ธรรมาโต
ขอให้รวยๆนะครับผม
สายเว
นะฮะ
นาย
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
วิปากาธรรมา
วิ